ครับผม ตัวไปเฮ็ดอิหยังมาอ้ายถามก่อนเลยบ่
ผู้ต้องหาถูกตำรวจสอบสวนกลางนำหมายจับเข้าจับกุมถึงบ้านพักในจังหวัดหนองคาย
หมายศาลอาญาวันที่ 25เดือนตุลาคม
โดยเป็นหมายจับในคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น
พ.ศ. 2567 ผม มีอะไรเขาฟ้องทาง
ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
แล้วก็ค่อยนำตัวน้องเนี่ยไปส่งศาลอาญาแล้วก็เดินทางมานี่แค่นั้น
มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
โอเคนะ
ร่วมกันเป็นอั้งยี่และความผิดฐานฟอกเงินตำรวจให้ข้อมูลนะคะว่าบัญชีในชื่อผู้ต้องหาเป็นหนึ่งในบัญชีม้าที่ถูกใช้ในเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ค่ะโดยผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจปอท.ระบุว่าถูกมิจฉาชีพเข้าหาด้วยการปลอมโปรไฟล์หลังสนิทจนไว้ใจแล้วก็จะชักชวนให้ลงทุนหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดยโอนเงินลงทุนไป 45 ครั้งเข้าบัญชีไป 25 บัญชีเสียหายรวม 46 ล้านบาท จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ ส่วนการขยายผลจับกุมขบวนการนี้ตำรวจขยายผลติดตามจับมาตั้งแต่ปลายปี 2567 ในครั้งนั้นก็จับผู้ต้องหาได้ 20 คน ยึดของกลางแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆนะคะอาทิคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีรวม 208 รายการค่ะ